รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Traveling with Science รายการท่องเที่ยวที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริง ๆ แล้ว วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ มีเทศกาลที่สำคัญเทศกาลหนึ่งสำหรับคนจีนค่ะ นั่นก็คือเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ เทศกาลนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นเทศกาลแห่งความกลมเกลียวค่ะ ที่ทั้งครอบครัวนะคะ สามารถมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ และนอกจากเทศกาลนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ที่ทั้งชาวจีนและคนไทยให้ความสำคัญมากๆเลยนั่นคือการรับประทานอาหาร พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวค่ะ เพราะถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะ แล้วพูดถึงนะคะเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วก็การรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแพมก็เลยพาคุณผู้ชมมาในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถมาทำกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ร่วมรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขในสไตล์ของคนจีน นั่นก็คือภัตตาคารอาหารจีน และซีฟู้ดไหป้าหวางค่ะ เมื่อพูดถึงอาหารกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าอาหารและวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ จริง ๆ อาหารและวิทยาศาสตร์นั้นเกี่ยวข้องกันมานานแล้วค่ะ เรามักจะรู้จักกันในชื่อของเทคโนโลยีอาหาร หรือวิทยาศาสตร์การอาหารนะคะ ซึ่งเป็นศาสตร์ในการนำความรู้ทางด้านชีววิทยา ฟิสิกส์เคมี และก็วิศวกรรมศาสตร์ มาใช้ในขบวนการแปรรูปถนอมอาหาร รวมถึงการผลิตในระดับอุตสาหกรรมค่ะ ได้รู้เรื่องราวของวิทยาศาสตร์การอาหารกันไปพอสมควรแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะเข้าไปด้านในภัตตาคารอาหารจีนและซีฟู้ดไหป้าหวางค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์อะไรให้เราได้พูดถึงกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ภัตตาคารอาหารจีนและซีฟู้ดไหป้าหวางนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ตัดระหว่างถนนสีลมและสาทรนะคะ สังเกตได้ง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากแยกถนนสีลมและสาทรค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ เลือกโดยสารด้วย บี ที เอส นะคะ ก็สามารถลงได้ที่สถานีช่องนนทรีค่ะ การตกแต่งร้านของที่นี่นะคะ จะให้ความรู้สึกหรูหราในสไตล์จีนค่ะคุณผู้ชม ดูอย่างชุดแพมสิคะวันนี้ก็ใส่มาเอาใจร้านนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าสีแดงนะคะเป็นสีที่บ่งบอกถึงความโชคดีและก็ความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ ชื่อทับทิมนะคะ เป็นกัปตันที่ภัตตาคารไหป้าหวังนะคะ ความหมายของไหป้าหวังก็คือเจ้าแห่งสมุทรนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสมุทรค่ะ ที่มาของภัตตาคารอาหารจีนก็คือ เนื่องจากว่าเจ้าของภัตตาคารไหป้าหวังนะคะ เป็นนักธุรกิจนะคะที่ต้องมีการเลี้ยงรับรองลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารนะคะ ก็เลยเลี้ยงลูกค้าอยู่บ่อยๆนะคะ ก็เลยเปิดภัตตาคารไหป้าหวังขึ้นมาเองเพื่อที่จะมีความสะดวกนะคะในการติดต่อธุรกิจค่ะ ค่ะไหป้าหวังเปิดมาแล้ว ยี่สิบ ปีค่ะ ภัตตาคารอาหารจีนไหป้าหวังเป็นอาหารจีนนะคะ แนวกวางตุ้งค่ะ เมนูนะคะเป็นที่เป็นพระเอกของทางร้านก็จะมีนะคะขึ้นชื่อที่สุดก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกั้งผัดพริกเกลือค่ะ แล้วก็จะมีบวบราดกังป่วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็ดปักกิ่งนะคะ แล้วก็มีซุปไก่ตุ๋นยายจีนค่ะ แล้วก็จะมีปูเนื้อนึ่งค่ะ วันเวลาเปิดปิดร้านนะคะ ก็จะมีเป็นสองช่วงนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็น ห้าโมงเย็นนะคะ ถึงเวลาสี่ทุ่มนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของภัตตาคารไหป้าหวังนะคะ ศูนย์สอง ค่ะ สองสามสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ สำหรับท่านที่อยากชิมอาหารจีนนะคะ สไตล์กวางตุ้งที่รสชาติไม่จัดจ้านไม่เผ็ดมาก ก็เชิญที่ภัตตาคารไหป้าหวังนะคะ สีลมซอยเจ็ดค่ะ อยู่ หรือว่าจะสะดวกก็มาทาง บี ที เอส ช่องนนทรีก็ได้นะคะ ก็ประมาณจาก บี ที เอส ช่องนนทรีก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ
ต้องขอขอบคุณพี่ทับทิมมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้แพมได้รู้จักกับภัตตาคารอาหารจีนและซีฟู้ดไหป้าหวังมากขึ้น รวมถึงได้รู้จักเมนูเด็ดๆของที่นี่ด้วยค่ะ ประเด็นวิทย์เรื่องแรกที่แพมจะพูดถึงนะคะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ มีน้ำเก๊กฮวยอยู่ข้างๆแพมค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเจ้าน้ำเก๊กฮวยนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ค่ะ วิตามิน บี หนึ่ง กรดอะมิโนนะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลค่ะ ลดความดันโลหิต แก้ไขนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของระบบประสาทด้วยค่ะ นับเป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารและสุขภาพค่ะ นอกจากน้ำเก๊กฮวยที่แพมได้พูดถึงประโยชน์กันไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีวัตถุดิบต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่เราสามารถพบเห็นในอาหารจีนและก็มีประโยชน์มากๆ ยกตัวอย่างให้ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะอย่างแรกค่ะ โกจิเบอร์รี่นะคะ หรือว่าเก๋ากี้ค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในหนึ่งเม็ดนั้นนะคะ อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตค่ะ วิตามินต่างๆนะคะ โพแทสเซียม แคลเซียมค่ะ และที่สำคัญมีโอเมก้าสามด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะทำให้คุณผู้ชมนะคะ มีสมองที่แจ่มใสค่ะ ช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ช่วยขับไล่อนุมูลอิสระที่เป็นต้นเหตุของโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถเห็นบ่อยๆก็คือเจ้าเห็ดหอมนี่เองค่ะคุณผู้ชมเห็ดหอมนะคะ เรามักจะพบเห็นในอาหารเจอยู่บ่อยๆนะคะ และคนจีนเขาเชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะค่ะ ซึ่งในเจ้าเห็ดหอมนะคะเขามีส่วนประกอบของธาตุเหล็กค่ะ โปรตีน วิตามินซี แล้วก็ใยอาหารค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะ ป้องกันโรคหัวใจ รวมถึงยังสร้างภูมิคุ้มกันให้เราสามารถเอาชนะโรคต่างๆได้อีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่เกาลัดจีนค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเกาลัดจีนนะคะเขามีวิตามินซีนะคะ เทียบเท่ากับมะนาวเลยค่ะ ตอนแรกนะคะแพมก็นึกว่าอาหารที่มีรสเปรี้ยวผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเท่านั้นถึงจะมีวิตามินซีนะคะ แต่จริงๆไม่เลยค่ะ เจ้าเกาลัดนะคะกลับมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลย และนอกจากนี้นะคะ เจ้าเกาลัดจีนนะคะ ยังอุดมไปด้วยกรดโฟลิกค่ะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ จนได้รับฉายาว่าเป็นธัญพืชบนต้นไม้เลยค่ะ คนที่ทานเกาลัดจีนนะคะ ก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องท้องผูกได้อีกด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะ เจ้าแปะก๊วยค่ะ แปะก๊วยนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยป้องกันเรื่องกระดูกพรุนค่ะ อัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็เรื่องของโรคที่เกี่ยวกับระบบไหลเวียนของโลหิตค่ะ อร่อยและมีประโยชน์ด้วยค่ะ